คุณจะได้ทำ
Fish and chips
fish and chip กูดูทรงแล้วได้ sheep ไฮชัวร์อะไรให้กูหยิบอะไรอ๋อหยิบไข่หยิบปลาหยิบนม
ไอ
<laughs> ชับ
อุ๊ย
โอ้ยเฮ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 ้ยชับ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 ไปครับ
ชิ้นยังใหญ่อ่ะ ครับเชฟ
เฮ้ยอะไรอยู่คนละฝั่งเฮ้ยไอ้เขาให้กดเวลาดีๆครับน้องตอนเขาตังติ๊ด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 ก็ต้องเสิร์ฟแล้วเนี่ยมันไม่มีความสามารถเว้ยวิว
ผมไม่อยากกลับบ้าน
ชูอ๋อ
Easy
ค่ะ
คนที่ได้คะแนนน้อยสุดก็คือต้องออกนั่นโอ้โหเรียบร้อยกลับบ้าน
easy ทัดมีทัดมี
กลับบ้านไปครับกระต่ายได้เวลากลับบ้านโอ
One more time โอเค
ไม่บับ้กันหรอสองทีมอ่ะ
ย ไม่บับครับไม่ลดตัวครับไม่ลดตัวไม่ลดตัวไปบับครับไม่ลดตัวไปบับครับเอ้ยโอ้จัดจานเว้ย
on มา on มา อันนี้รู้หรือเปล่าว่าข้าวผัดเขาใช้ข้าวอันนี้เขาทำอ่ะอร่อยกว่า
จัดจานเว้ยต้องใช้ข้าวในตู้เย็นใครๆเขาก็รู้ขาเว้ยใครๆเขาก็รู้รุ่นนั้นหั่นเนื้อหรือเลื่อยเนื้อขาไม่ต้องพูดเยอะโอ
เออ เออหรือเปล่า <laughs> เอ้อ
ไว้ก่อนเลย
บอกว่าอย่าเลื่อย
กูบอกว่าอย่าเลื่อย
<laughs> หมุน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 
ทำไม ทำไมยืนทำไมเดินบนเตา
ไม่มีไข่เต่าด้วยเหรอ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องให้จีนมากหรอกมึงก็แดกขี้ตีนกูนั่นแหละ
ทำไมเดินบนเตาคะ
ผมก็งงคนกินแต่หมื่น
เฮ้ยใครมันโซยอะไรวะอร่อยจัดเว้ยแขกแม่งโซยปะวะเฮ้ยแขกแม่งโซยเว้ย
รู้ป่ะทำไมผมถึงออกไปคนแรก
อ๋อไอ้นี่ไอโชว์สปีดไหมนี่อ๋อว่าแล้วอุ้ย
อืมอร่อยนะครับเนี่ยพอดีว่าต้องชิมอาหารหลายจานครับโทษทีก็เลย
ว่า
นิดนึงครับ
เมนูที่ทำมันเป็นพาสต้าไม่ใช่เหรอทำไมมันซดน้ำวะ
เพราะว่ามันมีทีมหนึ่งพาสต้าแบบน้ำคุกคิกเว้ยมันไม่มีคุกคิกเว้ยน้ำมันเยอะเว้ยน้ำเจิ่งเลยอะ
อ๋อ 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 พร้อมยังไง
อาหารออกจากรายการแล้วยังกินไม่หมดอีกเหรอ
โอ้ย
โอ้โหแม่งแอบห่อกลับบ้านนี่หว่าเนี้ย
พกกลับบ้าน <laughs> นี่พกกลับบ้านนี่หว่าแล้วบอกไม่อร่อยใช่ปะ
เออ แม่งห่อกลับบ้านจัดเลยโอ้เข้าใจแล้วใครแม่งเลียวไม่เลียวอ่ะ